สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงยามสวยๆนะครับเที่ยงพอดีนะครับเนาะเอานะครับผมเพื่อนๆเนาะกับพักเที่ยงนะครับพักผ่อนตอนกลางวันนะครับผมรับประทานอาหารนะครับเนาะนะครับผมสำหรับผู้ที่ใช้แรงงานนะครับอยู่ตามท้องไร่ท้องนาตามหัวตามสวนนะครับเพื่อนๆเด้อเขาห่มเขาเงาในเด้อนะครับเสียยาว่ายามันนะครับเพื่อนเนาะนะครับผมใส่ปุ๋ยอ้อยปุ๋ยมันนะครับไถให้ไถหน้านะครับวันเขาวันกานะครับเนาะกาให้เศร้าห่มเศร้าเงานะครับผมมาเบิ่งคลิปของนาบุญ Channel เมื่อนี้เอาโชคเอาลาภมาฝากคือเก้านะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับเลขของเฮาเมื่อนี้นะครับเพื่อนๆเนาะก็คือฮานอยวันนี้นะครับผมวันนี้นะครับมื้อนี้มีแต่ฮานอยเลยครับเนาะเล่าบ่มีนะครับเพื่อนๆเพิ่นบ่ได้ให้เล่ามาเด้อมื้อนี้เด้อนะครับให้มาตาฮานอยนะครับผมในฮานอยในงวดนี้ในมื้อนี้นะครับเนาะ ไปจัดไป4นอยจะมีจักน้อยกับบ่รู้เด้อ3น้อย4น้อย5น้อยพุ่นละ <laughs> นะครับบ่รู้นำคือกันนะครับเมื่อคืนนี่ก็เบิ่งก็เป็นงงๆอยู่นะครับหมุนติ้ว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 เลยนะครับเนาะนะครับผมโอ้ออกง่ายง่ายนะครับผมเลขเพิ่นนะครับเนาะหมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไปนะครับเพื่อนๆตัวเลขพึบขึ้นมาโดดไวมาสั่งว่าเนาะนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ละมาสั่นเพื่อนว่าไว้นะครับเนาะมา เฮ็ดง่ายเฮ็ดได้แท้นะครับเนาะหมุนไปหมุนมาตัวเลขพึบขึ้นมาเลยนะครับเนาะเบ้ยนะครับมาสั่งว่าเนาะนะครับเอานะครับผมสำหรับเลขฮานอยในมื้อนี้นะครับเนาะ เฮากานำไปเลยนะครับเนาะมันก็สิมีนอยปกตินอยพิเศษนอย VIP แล้วก็นอยเฉพาะกิจนะครับเนาะนะครับผมมันสิมีอยู่4นอยนะครับเนาะเพราะว่าเฮาเบิ่งตามช่องที่เพิ่นเขียนลงมาเขียนลงมาเขียนลงมานะครับเนาะมันก็ออกเป็นช่อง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 ไปนะครับตามเวลาของเพิ่นนะครับ 4:30 5:30 นะครับแล้วก็ 6:30 แล้วก็ทุ่มครึ่งเบ้ยนะครับผมเพื่อนๆเนาะเป็นระเบียบเรียบร้อยดีจังเลยนะครับเนาะเบิ่งแล้วก็โอ้น่าสนใจนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเดี๋ยวสิลองย้อนเบิ่งจักหน่อยอยู่นะครับเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับผมเฮากะสิวางตัวเลขให้เพื่อนๆในเลขน้อยมื้อนี้นะครับเนาะวันที่29นี่นะครับเพื่อนๆเนาะตัวเดียวพะนะโอ้ยฟันธงตัวเดียวเลยนะครับเนาะผู้เพิ่นให้มาฟันธงตัวเดียวพะนะมื้อนี้นะครับเนาะโอ้ยตัวเดียวนะครับผมซื้อจังไดล่ะนะครับเลขตัวเดียวซื้อจังไดล่ะว่าซั่นว่ามันว่าเป็นตัวเดียวแบบนั้นนะครับเนาะมันเป็นตัวเดียวมันเป็นชุดเดียว3ตัว3ตัวชุดเดียวนะครับเนาะนะครับผมสำหรับเลขฮานอยของเฮาในมื้อนี้เนาะเดี๋ยวเฮาสิวางให้เลยเด้นะครับเนาะวางเป็นตัวเลขไปเลยบ่ต้องไปแปลยากนะครับเนาะบ่ต้องไปตีปัญหาบ่ต้องไปงัวเป็นหามาเป็นซีนะครับตีเป็นนั่นเป็นนี่นะครับผมเฮากับบ่ต้องนะครับเนาะนะครับผมค่อยฟันมาจังซั่นค่อยฟันมาจังซี่นะครับตัวนี้เป็นตัวนั่นตัวนั้นเป็นซี่นะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับเนาะนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเฮาวางเป็นตัวให้เลยนะครับบ่ต้องฝันบ่ต้องแปลบ่ต้องตีนะครับเพื่อนเนาะนะครับผมสำหรับฮานอยของเราในวันนี้วางไป4นอยเลยนะครับเนาะในเลขฮานอยในมื้อนี้นะครับเพื่อนๆตัวเดียวชุดเดียวนะครับเนาะตัวเดียวชุดเดียวก็คือนะครับเนาะในฮานอยวันนี้นะครับผมเลขตัวเดียวชุดเดียวเลยนะครับเนาะ นะครับผมไปเลยนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆตัวเดียวเท่านี้ เท่านี้นี่โอ้ยตาย ปากกาหลุดมือมีตัวเดียวเท่านี้นะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับนอยนะครับเนาะ นะครับสำหรับฮานอย นี่นะครับเนาะ นะครับผมมีตัวเดียวเท่านี้นะครับผมแล้วเพื่อนก็เขียนมาอีก ก็คือตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ ฮานอยของเราวันนี้วันที่29เมษายนนะครับวันนี้วันเสาร์เด้มีอยู่บ่น้อยบ่รู้เพื่อนเด้อนะครับบ่รู้เพื่อนเด้อเสาร์อาทิตย์เพิ่นสิหยุดราชการหรือไม่นะครับเนาะนะครับผมโอ้ยฮานอยหยุดแต่พระสันมื้อนี้ไว้นะครับหน้าแตกได้เฮานะครับเนาะเพราะว่าก็บ่รู้เด้นะครับเขาออกมื้อใดเนี่ยเขาว่าออกซุมื้อก็เสียซุมื้อตัวแต่ว่าเพิ่นให้มานะครับเพิ่นให้มาแสดงว่ามันต้องออกเพราะว่าเพิ่นว่ามื้อนี้บ่มีลาวว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะนะครับมื้อนี้วันเสาร์นะครับมื้อนี้วันเสาร์ไม่มีลาวนะครับเนาะเพิ่นสิให้ลาวพัฒนานะครับเนาะนะครับผมก็เลยมื้อนี้มีแต่น้อยนะครับน้อยนะครับเพราะ740นะครับ740นะครับแล้วก็40ว่างไปซีน้อยเลยนะครับเนาะนะครับผมนะครับตัวเด็ดข้อมูลที่สุดคือตัวนี้นะครับเนาะเพิ่นบอกว่างวดนี้นะครับมื้อนี้นะครับ เมื่อวานนี้มันพลาดไปเนาะ มื้อนี้มาแน่ๆมาแน่นอนมื้อนี้นะครับเนาะ ปัญหามันอยู่ที่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อแค่นั้นนะครับเนาะ นะครับผมเพิ่นมาแบบนี้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขตัวนี้740นะครับบางคนก็สิเอาไปหมุนนะครับเนาะ หมุน6ชุดนะครับ3ตัวตรง6ชุดนะครับเนาะนะครับหรือเฮาเสียว740ตด แล้วก็40 2ตัว บนล่างเบ้ยคักแท้ว่า ป้านหูจักน้ำเขาดีหรอวะนะครับเนาะนะครับผมแอดก็บ่รู้เลยนะครับแอดบ่รู้เรื่องเด้อน้ำอันนี้เนาะนะครับเพื่อนๆเนาะเมื่อวานนี้นะครับเพิ่นบอกว่าไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร นะครับผมให้มันผิดไปเลยเมื่อนี้มาแน่ๆนะครับเพิ่นว่าการันตีนะครับเนาะ1,000%ชุดเดียวไปเลยไม่ต้องยากเพิ่นว่าแนวนี้นะครับเนาะนะครับผม740แล้วก็40นะครับเนาะนอยนะครับจัดไป4อย่างเลยนะครับเนาะมันมี4อย่างเลยนะครับตามที่เฮาได้เบิ่งในเพิ่นออกเนาะเพิ่นออกสลากนะเพิ่นก็ได้เขียนว่าฮานอย ฮานอยอิหยังล่ะที่แรกมันเป็นฮานอยอิหยังเนาะ ที่แรกเป็นฮานอย ฮานอยเฉพาะไอ้ฮานอยพิเศษบ่แม่นบ่ นะครับผมเฮาก็จำบ่ค่อยได้เด้เมื่อคืนนี่ก็รุ่นเลขเล่านะครับโอ้เลขเล่าไข่โยเลขเล่านะครับเนาะไข่โยเลขเล่ามันออกไข่ๆกับเลขไทยอยู่นะครับมีการตรวจลูกบอลนะครับเนาะเลขเล่าเนาะมีการตรวจลูกบอลมีการตรวจอันนั้นตรวจอันนี้นะครับเหมือนเลขไทยเลยนะครับเนาะ แต่ว่าฮานอยเนี่ยหมุนติ้วติ้วเลยนะครับเพื่อนๆเนาะโอ้ยไปสั่งว่านะครับเพื่อนๆเนาะ อุ้ยนะครับผมสั่งว่านะกาเล่นเสยอยู่นะครับเขาหมุนไปทั่วทิศทั่วแดนนะครับเนาะ <laughs> เอาคอมพิวเตอร์หมุนวิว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 เนาะเขาเบิ่งอย่างนั้นเพิ่มขึ้นมาเป็นตัวเลขตัวนี้ละพะนะว้ายมันเป็นตะย่านแท้นะครับเนาะนะครับมันจะมีฮานอย ฮานอยพิเศษเนาะฮานอยพิเศษเนาะนะครับผมนะครับที่มีพิเศษเขียนจังหน่อยนะครับเนาะเขียนทางนี้ก็ได้นะเขียนทางนี้ก็ได้นะครับมันจังบ่บังมือเนาะ พิเศษนะครับเนาะ นี่ที่แรกเนาะ จักมันสิพิเศษแบบไรล่ะนะครับผม มาขอว่าพิเศษเนาะพิเศษแบบไรล่ะนะครับผมพิเศษเพิ่ม เนื้อเพิ่มลูกชิ้นเข้าไปนะครับผมพิเศษนะนะครับผมพิเศษนะครับพิเศษ30 45นะครับธรรมดา40นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเนาะพิเศษต่อมาก็สิเป็น ปกติเด้ปกติเนาะ แมนบ่เนาะบ่จำผิดบ่เนาะว่าซั่นว่า บ่รู้คือกันเดาเอา <laughs> เดาได้เด้อ พิเศษนะครับนะพิเศษ แล้วการต่อมาก็สิเป็นเฉพาะกิจ เฉพาะกิจโอ้ปานสายลับนะครับเนาะ ซื้อเลขในปานสายลับนะครับ เฉพาะกิจนะครับเนาะ เฉพาะกิจแล้วก็มี VIP VIP นี่โอ้นะครับเย็นสวยๆเลย VIP V I I P VIP นะครับเพื่อนๆเนาะสีน้อยนะครับเนาะสีน้อยเลย นะครับเพื่อนๆเนาะนี่เย็นสวยๆเลยอันมักโกโมเป็นตัวสุดท้าย นะครับเนาะคล้ายๆว่าสีบหอนบันไดนะครับเนาะนะครับผม นี่ครับ พิเศษนี่ก็ไข่อยู่ได้หลายนะครับเนาะ ปกตินี่ก็จะบ่บันไดนะครับเนาะลูกชิ้น2หน่วยนะครับเนาะเฉพาะกิจนี่โอ้โหนำหาตัวพอเลยนะครับรับสุดยอดเลยนะครับ หน่วยเฉพาะกิจเขาเอิ้นนะครับหน่วยเฉพาะกิจหน่วยรบพิเศษนะครับเนาะนะครับหน่วยรบพิเศษเฉพาะกิจนะครับคอมมานโดนะครับผมหรือว่าสายลับก็ว่าได้นะครับเนาะนะครับแล้วตัวนี้นี่สบายจักหน่อยนะครับบ่ได้ใส่พัดลมปานใดนะครับเนาะนะครับผมก็สิบ่เหี่ยบ่ออกปานใดนะครับเพราะว่า VIP เนี่ยมันสิเย็นนะครับเนาะห้องเย็นนะครับเนาะเย็นสวยสวยนะครับเนาะนะครับผมนี่นะครับผมออกมาเป็นตัวนี้เด้อเนี่ยครับ74040นะครับเนาะ เนี่ย ตัวเดียวนี่เลยดิตัวเดียวเลยนะครับเนาะตัวเดียวเลยเพิ่นบอกว่างวดนี้นี่ รอรับตังค์มาสั่นเด้อเว้ยปวดโผนะครับหาตัวตั้งกันได้แล้วนี่ก็ได้นะครับเนาะเอาเพิ่นตัวมากับตัวเติมนะครับเนาะตัวเติมไหนนะครับว่าได้อุปโลกขึ้นมาได้นี่เลขนี่มาตะไก่ได้ มาตะไก่ได้เลขตัวนี้เอาคันที่เขียนมาเลขมีที่มาไม่ยากอีกนะครับนี่มีที่มาน้อยมีที่มาโอ้ยเป็นปวดโพดนะครับเนาะ น้อยมีที่มาเอาวางสั่นก็ได้เอาน้อยมีที่มานะครับเนาะ น้อยมีที่มาน้อย มีที่มาอ๋อมีที่มาเฮาหลายแต่มี ที่มา เลขมีที่มาเจ้าคือหลายแถวพระสันว่า เลขไทยกับพ่อแล้วเลขน้อยมาเอกบานเพื่อนๆไว้ นะครับแต่ไทยกับวุ่นวายอยู่นะวัฒนแล้วอยู่นะครับเพื่อนๆเนาะน้อยมาอีกแล้วนะครับมีที่มาน้อยนะครับน้อยมีที่มานะครับผมมาจากปุ่นไหลนะครับผม มาจากปุ่นแหละนะครับ เวียดกงมาเนี่ย <laughs> มาจากเวียดกงนะครับผมของแท้และแน่นอนนะครับเนาะ นี่นะครับน้อยของเฮาตัวนี้นะครับมาจากพุ่นเลยนะครับเนาะ มาจากกันพุ่นละ มองเขาหมุนพุ่นละนะครับเนาะนี่นะครับผมนอยมีที่มานะครับเนาะฮานอยวันนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผม ฮานอยวันนี้เลขฮานอยวันนี้29เมษายนเมื่อนี้วันเสาร์เนาะวันเสาร์เลยเขียนวันที่พร้อมนะครับ ว่าเขียนวันพร้อมเด้เพราะว่าเลขอันนี้มันต้องการรายละเอียดจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันออกเป็นวันนะ มันมีวันพร้อมเด้วันมันบ่ออกมันก็บ่ออกเด้วันจันทร์วันพุธวัน ศุกร์นี่ก็เป็นเล่านะครับเล่า นอยออกทุกวันเขาว่านะครับเนาะ FC เพิ่นก็ บอกมานะครับเพิ่นบอกทุกฟังออกทุกมื้อสั่นว่า 4 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง ทุ่มครึ่งนะครับ 2 ทุ่มครึ่งก็เป็นเล่าว่าสั่นโอ้ยนะครับบ่สั่งหยังเลยแต่ละมื้อนะครับเนาะถ้ารุ่นตะเลขอย่างเดียวนะครับเพื่อนเนาะนี่นะครับเนาะเอานะครับผมงวดนี้เมื่อแรงนะครับเนาะ ให้แตกนะครับให้แตก3ตัวตรงไปเลยนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวแอดสิลองย้อนเบิ่งดูนะครับมีผู้เฮ็ดเปลี่ยนอยู่เด้แต่ว่าก็สิไปอาศัยเพิ่นนะเอายอดให้จักหน่อยเนี่ยจัก5 บาทนี่เอา5 บาทนะเอา5 บาทนะครับเพื่อนๆไม่5 บาทมันหน่อยพอเอา10 บาทใช่ไหม10 บาทเอา10 บาทเนาะนะครับผม10 บาท นะครับ เฮาตดพร้อมเด้ตดพร้อมตดแล้วก็เต็ง ตดแล้วก็เต็งนะครับซีน้อยเลยนะครับเนาะ เพื่อนเพื่อนว่ายังสี่เด้ อันเลขฮานอยกับเลขลาวนี่แยกออกไปอีกช่องหนึ่งมาสั่น เอาเขามีช่องอยู่เด้ ตั้งช่องไปแต่โดนแล้วเป็นปีแล้วมั้งนะครับเนาะนะครับชื่อช่องว่านะครับเพื่อนๆเนาะชื่อช่องว่านาบุญคนเดิมนะครับเนาะนาบุญคนเดิมนะชื่อช่องนะครับเนาะโลโก้สีเป็นรูปพญาครุฑสีแดงนะครับพญาครุฑสีแดงนะครับตัวกลมๆนะครับเนาะนะครับผมเป็นโลโก้กลมๆนะครับเป็น โลโก้รูปพญาครุฑสีแดงนะครับเนาะเขียนชื่อช่องว่านาบุญคนเดิมนะครับเนาะมีผู้ติดตามอยู่370กว่าคนเกือบ400นะครับเกือบสิเครื่องพันแล้วนะครับเนาะแต่ว่ามันบ่มีคลิปได้ย้อน <laughs> มันมีคลิปเลขอยู่ตั้งแต่พ่อสอใดบ่เนี่ยนะครับเนาะตั้งแต่โดนแล้วมีอยู่ 2-3 คลิปอยู่หั่นโอ้หลายคลิปอยู่ 4-5 คลิป 6 คลิป 10 คลิปพุ่นละแต่ว่าเป็นตะโดนแล้วนะครับเนาะเฮาไปลงถ้าเพื่อนๆนะครับผมเดี๋ยวจังใดก็จังคอยสื่อสารกันมาเด้อนะครับผมมาทางไลน์ก็ได้นะครับเนาะว่า สิเอาเลขน้อยนี่นะครับบ่ให้มันปลดเลขไทยนี่เสี่ยวไปว่างใส่ในช่องใหม่นะครับบ่เป็นช่องใหม่ดอกช่องเปิดแต่หลายศาสตร์แล้วนะครับเนาะแต่ว่ามันมีผู้ติดตามอยู่หันหลายอยู่นะครับผู้ทุกมื้อนี้ยังเปิดใช้ได้อยู่นะครับเข้าไปเบิ่งก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่ายอดวิวก็มี10วิว20วิวแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากแยกช่องก็มีช่องอยู่ถ้าเอาตัวนี้ไปลงในช่องใหม่นะครับผมก็คือช่องนาบุญคนเดิมนี่นะครับเปิดไว้ตลอดแล้วล่ะกาซีโอเคอยู่นะครับก็สิได้อยู่เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับผู้ใดมักน้อยนะครับ เดี๋ยวมื้อแรงนี่รุ่นซะก่อนนะครับรุ่นอันนี้ซะก่อนนะครับแต่มันเข้าดีได้เพิ่นว่ามันผิดหมู่ว่านนี่นะครับถ้าผิดแล้วนี่เข้ายาวเลยเด้เข้ายาวเลยเด้บัดนี้นะครับเนาะเข้ายาวเลยนะครับเพิ่นว่าเนาะนะครับเพิ่นตัวเฮานะครับเนาะนะครับผมอันนี้ก็ เป็นเลขตัวนี้นะครับเพิ่นบอกว่าฟันธงมาให้ตัวเดียวเลย740น้อยนะครับเนาะเพิ่นบอกว่าให้ถามเพิ่นว่าเล่นน้อยหยังแน่เพิ่นเอาว่างสีน้อยเลยเพิ่นว่าวางสีน้อยเลยพิเศษปกติเฉพาะกิจ VIP นะครับเพื่อนๆเอานะครับเพื่อนๆให้โชคดีเด้อมื้อแลงนะครับเดี๋ยวแอดสิหยอดอยู่จัก5 บาทนะครับเนาะ5 บาทนะครับเพื่อนนี่นะครับเนาะนะครับผมเฮาบ่ค่อยถนัดนะครับบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดนะครับเนาะอย่าไปซื้อก็บ่เห็นโตคนใดได้นี่ไปซื้อก็ได้ ก็ไปซื้ออยู่ไสไปซื้ออยู่ในนี่ละมองเขาออกกันละซื้อก็ได้นะครับเนาะนะครับผมซื้ออยู่ในหันละนะครับ ใน คอมพิวเตอร์ในโทรศัพท์ละนะครับเนาะนะครับผมอันนี้ก็สำหรับน้อยนะครับเนาะนะครับผมฮานอยวันนี้เอาสำหรับเพื่อนๆผู้ใดสนใจนะครับเนาะลองเบิ่งนะครับเนาะนี่ครับผมฟันธงตัวเดียว40 40ตัวเดียว3ตัวตรง740เบ้า โคตรโพ่พะโลพอไงนะครับเพื่อนๆเนาะถึกเป็นถึกนะครับเพื่อนๆเนาะถึกนะครับเนาะแต่ว่างวดเมื่อวานนี่บ่ถึกพะนะเว้ยหาขี้คุยเสียเนาะนะครับมาคุยให้เราฟังเสียนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆนี่เป็นแนวนี้นะครับเนาะ <laughs> นะครับผมเพิ่นก็บอกว่ามันมีเขามีหลุดมีเขามีหลุดกับใครอยู่แต่ว่าคันหลุดรู้ๆขอยก็แย่คือกันเด้นะครับเนาะเพราะฉะนั้น ขอเข่าซะเมื่อแรงนี่ให้เข่าซะเนาะนะครับผมเอาเมื่อแรงจังใดไก่โชคดีประสบความสุขคนนะครับ4 โมงครึ่งเฮไปพร้อมๆกัน4 โมงครึ่ง6 โมงครึ่ง4 โมงครึ่ง5 โมงครึ่ง6 โมงครึ่งทุ่มครึ่งนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้จะเป็นสำนีลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะเอาอยู่ดีมีแห่งแก้มแดงองตองเบิร์ดสุขสุขคนนะครับลาไปเลยสวัสดีครับ